โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยและสมาคมศิษย์เก่าวังหลังวัฒนา เตรียมสานต่อวัฒนธรรมชาววัฒนา จัดงานวัฒนาแฟร์ WWA Fair 2023 Art Beat เทศกาลความสุขประจำปีในบรรยากาศงานคริสต์มาส พร้อมต้อนรับผู้มาเยือนด้วยงานศิลปะกลางแจ้ง Art in the Garden และสวนสนุกเต็มรูปแบบ รวมถึงบูธอาหารสินค้าเครื่องดื่ม กิจกรรมจัดเต็มกว่า 200 บูธและเสียงเพลงเติมเต็มความสนุกสนานจากโชว์ประสานเสียงคริสต์มาสแครอลสุดพิเศษ คับคั่งด้วยคอนเสิร์ตจากศิลปินดังตลอดทั้งคืน พบกัน 16 ธันวาคม 2566 นี้ งานเริ่มตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาที่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยสุขุมวิท 19 ครับ
ค่ะงานวัฒนาแฟร์เนี่ยนะคะเราจัดกันปีละครั้งนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเราไม่ได้จัดมา 5 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีแรกที่เรากลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งนะคะงานนี้เป็นงานที่ไม่ควรพลาดนะเป็นโอกาสที่ศิษย์เก่าวัฒนานะคะหรือว่าศิษย์ปัจจุบันแล้วก็ คนทั่วไปจะได้มามีความสุขในช่วงของใกล้ๆคริสต์มาสมันเป็นในช่วงธันวาคมนะใกล้ๆเทศกาลคริสต์มาสอยู่แล้วก็ค่ะ
ความพิเศษในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เชิญชวน
ก็พี่ขอเสริมพี่ติ๋มนะคะว่างานวัฒนาแฟร์เนี่ยเป็นงานเบอร์หนึ่งของที่นานที่สุดในประเทศไทยนะคะ หลายท่านอาจไม่ทราบ เป็นรุ่นรุ่นเดียวกับงานกาชาดเลยนะคะ แล้วก็ ความพิเศษสุดก็คือ 1. โรงเรียนเราเนี่ยพื้นที่เกือบ 30 ไร่ นะคะ ทุกคนอาจจะเคยไปที่ ไบเทคไปเคยไปที่ศูนย์สิริกิติ์ก็สวย แต่ของเราจะสวยแบบ green แบบธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เดินมา ในงานเนี่ยด้วยค่าเข้า 60 บาทเนี่ยพี่ก็ว่าคุ้มแล้วนะคะ แล้วก็มาดูอาคารเก่าๆ อายุเป็นร้อยปีนะคะ แค่นั้นไม่พอค่ะ คอนเซปต์ที่บอกว่า Art Beat มันก็คือ Art and Music นะคะ ก็คือจะมีการโชว์ ภาพต่างๆ แขวนตามต้นไม้ที่วาดโดยนักเรียนเองนะคะ เยอะตั้ง 50-60 ตุงนะคะห้อยกัน แถมยังมีเวทีใหญ่ 2 เวทีค่ะเพื่อตอบโจทย์คำว่า beat นะคะ แล้วจะมี beat แบบวัยรุ่น นะคะ ก็คือซาร่าและเดฟนะคะ อยู่ที่เวทีหนึ่ง แล้วก็ห่างกันประมาณ พี่ว่าน่าจะสัก 700-800 เมตร เสียงไม่กวนกันนะคะ
เวทีรุ่นพี่แล้วอันเนี้ย
เวทีรุ่นพี่นะคะพี่ติ๋มช่วยขยายเวทีของรุ่นใหญ่หน้าตึก 1919
นะเพื่อนพี่ คือนะคะเพราะว่า ใช่เราก็เนาะด้วยอายุขนาดนี้แล้วรุ่นน้องๆเขาก็สนุกเฮฮาปาร์ตี้กัน
เย้ยวกันของเขา
เย้วกันเราก็เลยมีเวทีเวทีหนึ่งนะคะจริงๆเพื่อน พี่บุภาคุณโอนะคะจะมาขับร้องเพลง สาวๆเนาะแล้วก็ปีนี้คุณบุญเกียรติโชควัฒนา
ใช่ค่ะ สาวสาวสาวหนึ่งในนั้น
หนึ่งในนั้น
น้องแหม่ม
แหม่มก็
ก็เป็นศิษย์วัฒนา
ศิษย์วัฒนาใช่
แล้วก็ลากคุณแอมกับคุณปุ้มมา
อ๋อใช่
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเราก็คุณบุญเกียรติเราก็รู้จักกันดีท่านก็
ใช่ค่ะ
ให้ความเมตตานะคะสปอนเซอร์แล้วก็ท่านมาร้องเพลง
คุณบุญเกียรติโชควัฒนาใช่ไหมคะ
บนเวทีด้วย ใช่ใช่ใช่แล้วก็คุณหมอพรทิพย์อย่าลืม
ค่ะ คุณหมอพรทิพย์ด้วยนะคะจะมา
นะคุณหมอพรทิพย์
อะไรอะเบอร์โทร หัวใจแลกเบอร์โทร
อะไรอย่างนั้นใช่ใช่ใช่
<laughs> ค่ะขอเชิญทุกท่านจริงๆนะคะไม่ใช่แค่งานโรงเรียนนะคะ
สนุกค่ะสนุก สนุก
มันเป็นงาน เรียกว่าอารมณ์ศิลปินศิลปะ สวยงามบรรยากาศดีค่ะอยากเชิญน้องๆสื่อมวลชนแล้วก็ ทุกท่านเลยนะคะมาลองเปลี่ยนบรรยากาศในวันที่16เสาร์ที่
ใช่ค่ะ10 โมงเช้าถึง4ทุ่ม
16 เวลา 4 ทุ่มจอดรถ
10 ถึง 10
รอบๆเลยนะคะจอดรถรอบๆที่
ค่ะ อย่าพลาดใช่เพราะว่า
มา BTS ก็ได้
ซื้อของช้อปปิ้งบูธก็เต็มไปหมด
200 บูธค่ะ
ขาย อ๋อ200บูธทั้งอาหาร ทั้งสินค้าเต็มไปหมดแล้วก็ฟังเพลง
ค่ะ ใช่ค่ะ
สนุกกับพวกเราได้เจอเพื่อนเก่าได้เจอรุ่นพี่รุ่นน้อง
ค่ะ
นะคะมารวมตัวกัน
อีกอันหนึ่งค่ะพี่ติ๋มที่ตะกี้ไม่ได้เล่าตอนแถลงข่าวนะคะก็คือถ้าน้องเข้ามามันจะมีโดมสีแดงใหญ่เราเรียกหัวลำโพงนะคะพื้นที่ประมาณ160ตารางเมตรนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโรงเรียนใช้เป็นที่วางกระเป๋าเด็กประจำ ก่อนผู้ปกครองมารับทีนี้ ช่วงงานแฟร์อาร์ตบีทเนี่ยค่ะเราก็เลยให้ ชื่อคุณอดัมตีสิบ นะคะมาโชว์ สัตว์สวยงามนะคะเห็นว่าจะมีแมวเปอร์เซียตัวละ 500,000 บาทพี่ติ๋ม
อืม ว้าว
มาโชว์แล้วก็มีปลาสวยๆมีนกนะคะก็ นอกจากอาร์ตบีทแล้วยังมี สัตว์เล็กๆน่ารักด้วยค่ะ
กิจกรรมมากมาย
ค่ะ
พลาดไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดท่านไหนที่แบบว่าสนใจที่จะอยากซื้อบัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ช่องทางไหน
ได้ค่ะก็เอาง่ายๆเลยก็คือเข้าไปใน LINE นะคะของสมาคมเพราะงานนี้ค่ะสมาคมศิษย์ เราไม่เรียกศิษย์เก่านะคะจริงๆสมาคมศิษย์วังหลังวัฒนาเพราะว่าพอเข้าวัฒนาปั๊บก็มาเป็นสมาชิกด้วยก็คือเราจัดนะคะแต่ว่าจัดร่วมกับโรงเรียนนะคะ ชื่อ LINE ก็คือตัวแอดนะคะ สาลาโคช็อปนะคะสาลาโคก็เป็นชื่อของอาจารย์ใหญ่เราคนหนึ่งก็คือสาลา SALA COLE Shop นะคะ SHOP นะคะ S ทวนอีกทีนะคะ แอด สาลาโคนะคะ SALACOLE แล้วก็ Shop SHOP ได้เลยหรือ Facebook นะคะ WWA Together นะคะก็เข้ามาเลยหรือว่าจะ หาไม่เจอก็ Google โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยแล้วก็โทรมาก็ได้นะคะอยากให้มากันจริงๆนะคะเพราะว่าเราหยุดจัดมาหลายปีนะคะตั้งแต่ปี61นะคะปีนี้เราก็เลย เครื่องร้อนค่ะอยากจะจัดให้มันสนุกสนานค่ะพี่ติ๋ม
ใช่
ค่ะ